สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมฟลุ๊คเจ้ครับหมุนยุทธคาครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกับเจ้าคันนี้เลยเป็น Toyota Revo Rocco นะอย่างนี้เป็นยังไงแบบไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สำหรับ Toyota Revo Rocco ตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตูเครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมขับ สอง นะ ใครสนใจสามารถทักกันเข้ามาได้ คันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูกุญแจรักษาดีมากนะ กุญแจพวงหนึ่ง สองกุญแจสำรองมีครบครับผม แถมมีกุญแจล็อกเทคอีกด้วย เรียกว่ารักษาดีมากๆเลย เดี๋ยวภายในเป็นไงไปดูกันเลยครับ ดูภายในกันต่อนะครับ นี่ผมพามาชมเลยบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยรักษาแบบโคตรดี ดูภายในเดิมเหมือนรถไม่ได้ใช้เลยบอกเลยว่าป้ายแดงก็สภาพนี้นะครับผมไปดูข้างหลังกันต่อดีกว่า นี่ดูข้างหน้าแล้วดูข้างหลัง เหมือนไม่มีคนนั่งเลยเอาจริง นี่ใครสนใจก็ทักลิงก์ใต้โปรไฟล์กันมาเลยนะครับ นี่ครับสำหรับรถกระบะคันนี้กระบะท้ายนะ ดูสภาพได้เลยว่า เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยแทบไม่มีการบรรทุกหนักเลยครับผม บอกเลยว่าเดิมเน้นๆ แน่นอนนะ พร้อมชุดแต่ง roll bar มีทุกอย่างให้หมดเลย มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผม ต่อมาดูข้างๆนี่ ยางยาง ยาง Dueler เอช ที นะครับผม ยางตัวท็อปของ Bridgestone เขาเลยนะ แม็กสิบแปดนะครับผม บอกเลยสภาพสวยมากเลย แล้วก็นี่ ฝั่งคนขับ พวงมาลัย multifunction แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับผมมีให้ทุกอย่างนะ ไม่เพียง หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะผมดูได้เลยนะ หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ทุกอย่างเช็คระยะให้ทุกอย่างนะครับผม นี่ มาดูกันต่อกับภายในห้องเครื่องนะครับผม นี่ดูออกเลยว่าสวยเดิมเนียบๆนะ คันนี้เหมือนป้ายแดงเป๊ะๆเลย ต่างกันแค่มาอยู่กับผมเป็นมือสองแล้วก็ปี ยี่สิบ เท่านั้นเองครับผม ไม่หมื่นเก้า สภาพเดิมสวยกริบนะ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ผมฟลุ๊คเจ๊คำบุตรยุทธคา สวัสดีครับ